ทีนี้ก็มาถึงตอนที่มันยากเข้าใจยากอยู่นิดหน่อยว่าเรื่องปฏิจจสมุปบาทนี้มันจำกัดความไว้เฉพาะแต่ในขอบเขตของการยึดมั่นถือมั่นเท่านั้น ไม่ได้หมายความว่าถ้ามีชีวิตจิตใจมีความรู้สึกคิดนึกได้แล้วจะเป็นปฏิจจสมุปบาทไปหมด เพราะฉะนั้นกฎเกณฑ์ของปฏิจจสมุปบาทไม่ใช้แก่เด็กในครรภ์ เพื่อจำง่ายก็พูดอย่างนี้ดีกว่าว่าหลักเกณฑ์เรื่องปฏิจจสมุปบาทนี้เราไม่ใช้แก่เด็กในครรภ์เพราะเด็กในครรภ์ยังไม่มีความรู้สึกชัดเจนถึงกับจะมีอวิชชาตัณหาอุปาทานได้ มีพระบาลีที่กล่าวเกี่ยวกับการเกิดของเด็กจนกว่าจะเกิดปฏิจจสมุปบาท คือบาลีมหาตัณหาสังขยสูตรมูลปัณณาสมัชฌิมานิกาย ให้คำอธิบายความข้อนี้ไว้ชัดเจนที่สุดว่า พระพุทธเจ้าตรัสว่าชีวิตคนมันตั้งต้นขึ้นมาอย่างไร ตรัสว่าเมื่อบิดามารดาอยู่ร่วมกันแล้วมารดาก็มีฤดูแล้ว แล้วมีคันธัพพะก็เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะสัตว์จึงจะเกิด ถ้าบิดามารดาไม่อยู่ร่วมกันมันก็ไม่มีโอกาสจะเกิด บิดามารดาอยู่ร่วมกันแต่มารดาไม่มีฤดูแล้วมันก็ไม่มีทางจะเกิดหรือว่าอยู่ร่วมกันมีฤดูแล้วแต่ถ้าคันธัพพะไม่เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะมันก็ไม่เกิดเหมือนกัน มันต้องประกอบด้วยองค์สาม บิดามารดาอยู่ร่วมกันมารดามีฤดูแล้วแล้วก็คันธัพพะซึ่งไม่รู้ว่าจะแปลว่าอะไรเป็นภาษาไทย ก็เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะ ถ้าพูดอย่างวิชาสมัยนี้ก็ว่า คันธัพพะนี้ก็หมายถึงเชื้อของฝ่ายบิดา แล้วมันเข้าไปตั้งอยู่เฉพาะในไข่ของมารดาต้องมีอย่างนั้นมันจึงจะเกิดสัตว์ขึ้นมาได้ ถ้าบิดามารดาอยู่ร่วมกันและมารดาก็มีฤดูแล้วแต่ว่าคันธัพพะไม่เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะมันก็เกิดไม่ได้ คือว่าเชื้อบิดาไม่ได้ผสมในไข่ฝ่ายมารดามันก็เกิดไม่ได้ เพราะฉะนั้นจึงว่าต้องครบทั้งสามอย่างแล้วมันก็ตั้งครรภ์ขึ้นมาได้ ทีนี้พอครรภ์แก่เก้าเดือนบ้างสิบเดือนบ้างแล้วมารดาก็คลอดบุตร มารดาคลอดบุตรออกมาแล้วโตเป็นเด็กทารกแล้วเล่นของเล่นเล่นทรายเล่นดินอย่างเด็กเล่นนี่ก็ยังเฉยอยู่ จนกระทั่งเด็กที่เป็นขนาดกุมารแล้วนี้ได้รับการบำเรอทางรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส แล้วเกิดความยินดียินร้าย นี่แหละปฏิจจสมุปบาทจึงจะตั้งต้น ปฏิจจสมุปบาทชนิดนี้ไม่อาจจะตั้งต้นแก่เด็กในครรภ์หรือแก่เด็กที่ยังเล็กเกินไป ปฏิจจสมุปบาทจะตั้งต้นได้เฉพาะเด็กที่เริ่มมีความรู้สึกรู้จักในทางยึดมั่นถือมั่น ฉะนั้นจึงมีบาลีเขียนไว้ชัดเป็นพระพุทธภาษิตตรัสไว้ชัดว่า โสกุมาโรจักขุนารูปังทิสวาปิยรูเป รูเปสารชติ กุมารนั้นครั้นเห็นรูปด้วยจักษุแล้วย่อมมีความกำหนัดในรูปอันเป็นที่รัก อปิยรูเป รูเปพยาปัจฉติ ย่อมมีความขัดเคืองในรูปอันไม่เป็นที่รัก อนุปัตถิตกายสติจะวิหรติ เขาอยู่ด้วยกายสติที่ไม่ได้เข้าไปตั้งไว้คือไม่มีสติ ปริตะเจตโสมีจิตเบา คือปราศจากความรู้ปราศจากวิชาเต็มไปด้วยอกุศล ตัญจะเจโตวิมุตติง ปัญญาวิมุตติง ยถาภูตังนปชานาติ เขาไม่รู้จักเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติตามที่เป็นจริง ยัตถัสสะเตปาปกาอกุศลาธัมมาอปริเสสานิรุชันติ ชนิดที่รู้แล้วบาปอกุศลธรรมทั้งปวงจะดับไปไม่มีเหลือ นี่ฟังดูให้ดีผมจะทบทวนเฉพาะแต่ภาษาไทยเอาใจความอีกครั้งหนึ่งว่า เด็กอยู่ในครรภ์ครบกำหนดคลอดออกมายังเล็กอยู่เล่นดินเล่นทรายไปตามเรื่องจนกว่าจะถึงระยะหนึ่งซึ่งเด็กนั้นได้รับการเกี่ยวข้องกับกามคุณห้าคือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส เมื่อเห็นรูปที่น่ารักก็รักหรือกำหนัด เมื่อเห็นรูปที่ไม่น่ารักก็ขัดเคือง เขาอยู่ด้วยจิตใจที่ปราศจากสติที่ตั้งไว้ดีแล้ว หมายความว่าไม่มีความรู้เรื่องที่จะตั้งสติไว้อย่างไรมีแต่อวิชชามีจิตใจที่เบาหวิวไปตามอารมณ์ที่มากระทบ ที่แปลกประหลาดอย่างยิ่งตรงนี้ก็มีว่า กุมารนั้นไม่รู้เจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติตามที่เป็นจริงชนิดที่จะดับบาปอกุศลทั้งหลายได้นี้มันน่าหัวแต่ว่ามันจริงที่สุด คือเด็กกุมารนี้ไม่เคยรู้เรื่องเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติคือวิธีที่จะทำจิตให้ว่างให้ปล่อยวางจากกิเลสจากอารมณ์มันไม่รู้อะไรในเรื่องนี้เลยแปลว่าเด็กนั้นไม่รู้เรื่องวิมุตติเลยแล้วก็ไม่มีสติด้วย ทีนี้เด็กนั้นมันถึงพร้อมอยู่ด้วยอนุโรธะและวิโรธะคือยินดียินร้ายกลับไปกลับมาอยู่อย่างนี้ ได้เสวยเวทนาอันเป็นสุขบ้างอันเป็นทุกข์บ้างเป็นอทุกขมสุขบ้าง เด็กนั้นก็ยินดีเพลิดเพลินกล่าวสรรเสริญมัวหมกอยู่ในเวทนานั้น เมื่อเป็นเช่นนั้นนันทิย่อมเกิดขึ้นแก่กุมารนั้น นันทิใดในเวทนาทั้งหลายนั่นคืออุปาทานเพราะมีอุปาทานจึงมีภพเพราะมีภพจึงมีชาติเพราะมีชาติจึงมีชรามรณะ นี่เรื่องของเด็กเล็กๆตั้งอยู่ในครรภ์ในท้องแม่คลอดออกมายังไม่รู้เรื่องยังไม่เกี่ยวกับปฏิจจสมุปบาทจนกว่าจะได้เกี่ยวข้องกับกามคุณห้าแล้วรู้จักยินดียินร้ายและในใจไม่มีปัญญาไม่มีวิชาไม่มีความรู้เรื่องวิมุตติคือความหลุดพ้นจากความทุกข์และสติก็ตั้งไว้ไม่เป็นเพราะไม่รู้เรื่อง ที่นี้ได้เสวยเวทนาจากเบญจกามคุณนั้นสุขบ้างทุกข์บ้างอทุกขมสุขบ้างแล้ว มันก็อภินันทติเพลิดเพลินอย่างยิ่ง อภิวัฒติออกปากสรรเสริญชมเชยอยู่ว่าดีเว้ยอร่อยเว้ยนี่คืออภิวัฒติ แล้วก็อโชสายะ ติทติ มัวเมาหมกมุ่นจมอยู่ในรสของเวทนานั้น เมื่อเป็นอยู่อย่างนั้นสิ่งที่เรียกว่านันทิก็เกิดขึ้นในจิตของเด็กนั้น เมื่อเห็นรูปที่น่ารักก็กำหนัด เห็นรูปไม่น่ารักแล้วขัดเคือง อย่างนี้คือนันทิเกิดขึ้น นันทินั้นคืออุปาทาน นี่แหละคือการตั้งต้นของปฏิจจสมุปบาทที่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นในกรณีของปฏิจจสมุปบาทนี้เด็กต้องโตขณะที่รู้ความหมายของเบญจกามคุณแล้วจิตธรรมดาสามัญของเด็กนั้นประกอบอยู่ด้วยอวิชชาคือไม่มีความรู้เรื่องวิมุตติ นี่การที่จะเกิดปฏิจจสมุปบาทขึ้นมาได้ต้องประกอบด้วยองค์อย่างนี้ว่าเด็กต้องโตพอที่จะรู้เรื่องเบญจกามคุณแล้วก็ไม่มีความรู้เรื่องธรรมะหรือเรื่องวิชา เมื่อได้เสวยเวทนาใดแล้วก็มีอาการเพลิดเพลินอย่างยิ่งชมเชยอย่างยิ่งมัวเมาหมกมุ่นอย่างยิ่ง สิ่งนั้นๆคือนันทิ นันทินั้นคืออุปาทาน นี่แหละปฏิจจสมุปบาทตั้งต้นอย่างนี้ เด็กโตมากแล้วถึงแม้จะไม่ถึงขนาดที่จะแต่งงานก็มีอาการอย่างนี้ได้ เด็กเริ่มรู้เรื่องอารมณ์ทางเบญจกามคุณแล้วปฏิจจสมุปบาทจึงจะเริ่มตั้งต้นลงไปในเด็กนั้นได้ นี้เราเคยเข้าใจผิดค่อยๆเขวๆกันอยู่มากเกี่ยวกับเรื่องนี้ เดี๋ยวนี้ก็พบพระพุทธภาษิตที่แสดงไว้ชัดอย่างนี้ เด็กนี้ก็มีภพมีชาติเด็กตัวน้อยๆนี้มีภพมีชาติขึ้นมาใหม่ มันก็ไม่ใช่ภพชาติที่ออกมาจากท้องแม่แล้วเด็กตัวน้อยๆนี้จะมีภพชาติเรื่อยๆไปทุกคราวที่ประสบอารมณ์ทางกามคุณห้าดังที่กล่าวมาแล้วนั้นทุกวันทุกวันทุกเดือนทุกปีจนไม่รู้ว่ากี่ภพกี่ชาติไม่ต้องตายเข้าโลงก็มีภพมีชาติใหม่อยู่ทุกวัน ร่างกายไม่ต้องตายก็มีภพมีชาติอยู่เรื่อยไปอย่างนี้ นี้เป็นเรื่องของปฏิจจสมุปบาทเป็นกระแสของปฏิจจสมุปบาทในกุมารน้อยที่เพิ่งเกิดนั้น